สวัสดีครับคลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผมพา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 มคลิปนี้เราอยู่ในเกมโยกัง PC กันนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงกิจกรรมนะครับมี patch ตีบวก 5% นะครับผมเพิ่มอัตราการตีบวก 5% นะครับผมก็วันนี้จะมา test patch นะครับว่าจะเป็น 5% ทิปหรือว่าของจริงกันนะครับผม โอเคนะครับของที่ผมจะมาตีนะผมก็คือ ชุดเป็นเกราะความดีนะครับของอาชีพนินจานะครับผมตอนนี้อยู่ที่บวก10นะครับเราจะมาตีขึ้นบวก11กันนะครับผมโอเคนะครับของตีบวกก็จะมีข้ามสูงนะครับผมหินแดงยัน20นะครับแล้วก็ ยาเซียนเขียวนะครับที่ไม่รู้ว่ากดไปทำไมนะครับผม แล้วก็ยันยกกั้งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนข้ามมี2ชุดนะครับคาดว่าน่าจะใช้ไม่ถึง2ชุดนะครับชุดเดียวน่าจะเอาอยู่นะผมฝีมือระดับ Kanom นะครับผม <laughs> โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราจะทำพิธีกันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปไหนเนี่ย โอเคผมจะวิ่งวนก่อนวิ่งวนก่อน1 2 3โอเคเดี๋ยว <laughs> มาโอเคนะผมก็พร้อมตีบวกแล้วนะครับ เดี๋ยว หาต้องเป็นสูตรไอ้นี่เว้ยต้องเป็นสูตรแอบหลังโล้นแอบหลังโล้น <laughs> มาเอาดีมึงเอาดีมึงโล้นจ๋า มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วครับผม จะเอาเทคนิคนะครับผมจะเอาหินแดงให้มัน กระพริบเข้า3ช่องนี้ให้ตรงกันที่สุดนะครับผม ก็ มารอดูนะครับผมไป โอเคนะผม น่าจะสวยแล้วแหละหรือว่าผมง่วงวะ <laughs> โอเคนะผมตอนนี้หินก็รู้สึกว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับก็ทำการใส่ยันนะครับผม ปึ๊บจากนั้นนะครับผมเราก็กดเซียนเขียวนะครับผมกดทำไมวะ <laughs> มันบอกว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับผมก็ต่อไปก็กด ยันโยกังนะครับผมตะดึง เรียบร้อยนะครับกดยันโยกังไปแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับผมทำอะไรต่อวะคุมหลอมเช็คคุมหลอมก่อน โอเคนะผมคุมหลอมเรียบร้อยนะครับผมตีบวกทุกครั้งนะครับใจสั่นทุกครั้งนะผมขนาดนี้ไม่ใช่ของตัวเองนะเนี่ย เป็นของของเป็นเกาะของคนในกิลด์นะครับผมซึ่งเขาฝากมาให้ตีบวกนะครับผมแล้วก็ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ชุดเดียวไปจบๆนะครับผม <laughs> โอเคลืมอะไรอยู่ว่าปะเนี่ยลืมว่า <laughs> เดี๋ยวเปิดบททุยเปิดบทสวดก่อนนะครับผม มาพร้อมหรือยังโล้นพร้อมหรือยัง กูเนี่ยพร้อมหรือยัง <laughs> โอเคมานะครับผมจะหลับตาผมจะปิดจอกดดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะผมหนึ่ง เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย เตรียม <laughs> 1 2 3
คาดว่าน่าจะใช้ไม่ถึง2ชุดนะครับ ชุดเดียวน่าจะเอาอยู่นะผมฝีมือระดับ ขนมนะครับผม
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อ๋อผมลืมกดโสมผมลืมกดโสม <laughs> ในตัวผมมีโสมเฮ้ยเอาใหม่ เอาใหม่ ชิบหายแล้วไง เอาแล้วไงไอ้เคหนึ่งดอก <laughs> โลนอะไรของมึงเนี่ย เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม มามุมอร่อยมุมอร่อย <laughs> เอาว่ะ เอาว่ะหนึ่ง <laughs> เชี่ยหนึ่งชุดไปแล้วอ่ะ ชิบหายแล้วไง ไม่ใช่ของผมด้วยทุกคน <laughs> อะไรกันวะเนี่ย 5% จริงปะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนใจเย็นสูดหายใจลึกๆก่อน โอเคโอเคมันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเรา เอาใหม่เฮ้ยเราต้องสลับใส่ยันก่อนหินแดง อะไรกันครับเนี่ย โอเคโอเคมาวะมาวะมาสักทีเถอะ เฮ้ย มาแล้ว ใช่ปะเนี่ย <laughs> ใช่ปะเนี่ย เชียร์โอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ชิบหาย เอาวะ เอาวะ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ ต้องมาแล้วบวก11 <laughs> เตรียมทุกคนเตรียมสูดหายใจเข้าลึกๆ <sighs> ท่องไว้ท่องไว้ มันไม่ใช่ของผม มันไม่ใช่ของผม <laughs> ดอกนี้ต้องมาแล้ว มึงแพท 5% จริงปะเนี่ย ชิบหายแล้ว <laughs> กูจะบอกเขายังไงว่ามันไม่ติดเนี่ย <laughs> โอเค ไปทุกคน 1 2ไป ไป ชี <laughs> เชียข่าวดีครับทุกคนเลือกด่วนเลือกด่วน <laughs> บวก11ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเกือบจะแบกหน้าไปบอกเขาว่ายังไงเนี่ยถ้ามันบวกไม่ติดเนี่ยทุกคน <laughs> โอเคนะผมก็จบไปแล้วนะผม2ชุดนะครับบวก11โอ้โหบวกง่ายจังวะแพทนี้เฮ้ย บวกง่ายไปเปล่าปล่อยเลทปะเนี่ย GM <laughs> GM ปล่อยเลทปะเนี่ยโอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนี้วะบวก11ปะโถ <laughs> โอเคนะผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับตีบวก test patch 5% นะครับผมก็ผลที่ออกมานะครับ2ชุดแค่นั้นนะครับผมโอ้โห ถือว่าไม่ยากไม่ยากนะครับผมเหรอวะ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเจอกัน